คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี หรือผู้ที่มีภาระทางการเงิน คุณแม่ไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ รับชมเพื่อความบันเทิง ด้วยความปรารถนาดีจากคุณแม่พี่สเต็ป สวัสดีจ้า มาจ้ากับคุณแม่พี่สเต็ปนะจ๊ะ ที่ช่อง Channel คุณแม่พี่สเต็ป ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามคุณแม่ด้วยนะ วันนี้ก็มากับสาวดิ้งนะจ๊ะ มาลองใช้สูตรดูนะจ๊ะ ไปจ้ะแม่วันนี้แม่มานะจ๊ะเอ๋ที่ทุน 2,000 บาทจ้ะแม่นะสาวดิ้งของเราว่าอย่างไรนะ ตอนแรกก็อยากพึ่งใช้ก่อนเลยดีกว่านะ เอาลองไปดูนะจ๊ะ ว่าท่าทีของเกมมันเป็นอย่างไรนะ โอ้โห มันแจกหรือเปล่านะ ลองดูนะ ถ้าไม่แจกเราค่อยใช้สูตร แต่ถ้าแจกเราก็โอเคเลย นะ มาจ้ะ มาจ้ะไว้2แถว โอ้โหต่อนะ ขอเคมา ขอเคมาต้น มาจ้ะ แม่งานนี้ก็สวยนะจ๊ะ 4 บาทได้มา 81 บาท ก็ถือว่าใช้ได้อยู่เนาะ <laughs> เอาไปจ้ะ แม่ได้กำไรมา 53 บาทแล้วนะ มาจ้ะ แม่สวยงามจ้ะ ไปต่อ หวายตัวนี้มา คูณ4เข้าไป แม่ 44 บาทนะ 80 ตังค์นะ โอ้ ไปจะเก็บเล็กเก็บน้อยนะ โอ้ กำไรมาแล้วนะ 136 บาทนะ โอ้โห 4 บาท โอ้โห เสียดาย scatter เมื่อกี้ว่ะ แม่4 บาทได้กำไรมา ถือว่าเกมกำลังส่งนะจ๊ะ ลองไปที่ 24 บาทนะ ตก 4 นะ ตก 4 นะ ไปจ้ะ แม่เกมกำลังส่งมา มาจ้ะ มา โอ้โห ไวนี่ มาจ้ะ มาเปลี่ยนเบ็ดเดินเบ็ดอย่างนี้ก็ได้เรื่องได้ราว โอ้โห ได้เรื่องกระเบื้องแตกเลยนะ โอ้โห มาจ้ะ แม่รับไปเท่าไหร่ งานนี้ มาต่อ แม่ scatter เริ่มมาแล้ว เอาขอมา ขอนิดนึง แม่ ขอไป auto บ้างนะ 10 หมุนนะ แม่ไปจ้ะ ยังไง ไปจ้ะ มา ยังได้ 10 อยู่ มาจ้ะ แม่ แก้วค็อกเทลไม่หล่นนะ ไปต่อจ้ะ bet 24 บาท มา scatter ตัวนี้ยังไง เหลืออีก 3 อย่าเลยไหม เลยไหม เอามาลุ้นกันนะ ลูกๆนะ มาลุ้นกันนะ โอ้โห ใครที่เข้ามาชมคุณแม่คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตาม โอ้ย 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 ใจหายใจคว่ำว่ะ แม่ อะไรเนี่ย ฟรีในฟรีอีกแล้วเหรอ โอ้โห มาจะใช้ได้ไป อีกตัวเดียวจ้ะ ไป ยังไง มาฟรีในฟรีไหมโอ้โหสุดนี้มาฟรีในฟรีไหมโอ้ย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 โอ้โหไม่ฟรีในฟรีนะโอ้โห โอ้โหลุ้นกันเหงือกบานเลยนะลุ้นกันฟันปลอมร่วงเลยนะโอ้โหมาจ้ะ ไปต่อ
Rasaku padamu,
มา
itu permainanmu, cintamu itu hoak.
แม่ วายข้างหน้าได้มาตัวจะได้ A ไปด้วยมาจากแก้วค็อกเทลมาแล้ววาย3แถวแม่มา 1,360 บาทแล้วนะยอดรวมนะโอ้โหมาจ้ะ มากำไรแล้วนะกำไรแล้วนะโอ้โหใครที่รอโค้ดลับอยู่นะอีกสักครู่นะจ๊ะแม่ใครที่เปิดมาเจอคลิปแม่คลิปนี้เป็นคลิปแรกแล้วยังงงอยู่นะจ๊ะโค้ดลับคืออะไรนะโอ้เราเป็นเจมส์บอนด์007กันหน่อยนะจ๊ะโอ้โห มา โค้ดลับนี้เอาไปเล่นเกมรับเครดิตฟรีนะในกลุ่มของคุณแม่นี่เองนะจ๊ะโอ้โหตามลิงก์ที่แม่ปักให้อย่าลืมโหลดเทเลแกรมมาก่อนนะจ๊ะลูกๆจ๋าโอ้โหไปจ้ะ แม่ มาโอ้โหรับรางวัลไปอีก 1,300 ยังเหลืออีก2หมุนนะจ๊ะของการที่ตั้งหมุนไว้นะหมุนออโต้ไว้นะโอ้มาจะขอปรับ bet แล้วละกันนะจ๊ะโอ้โหหลัก4ก็มานะจ๊ะ แม่ไปที่ bet 40จ้ะ ไป auto จ้ะขอ30หมุนละกันนะไปจ้ะมา bet 4งานนี้จะทำให้แม่รวยหรือแม่เกลือก็ว่ากันมานะจ๊ะ ไป
Hoak, kini kau terciduk sama cewek.
มาจ้ะ
Itu hoak, sayang.
ยังเงียบอยู่นะ bet 4โอ้โห bet 40แล้วนะโอ้โหลืมศูนย์ไปตัวหนึ่งนะแหม โอ้โหงานนี้ยังไง
Boy ini free. Cintamu itu hoak.
โอ้โหมา bet 4งานนี้ยังไง bet 40ยังไงเหลืออีก17หมุนเอาขอเปิดเทอร์โบนิดนึงนะโอ้โหปะ
Sayangmu itu hoak, ternyata kau busuk sama kayak.
เอามาเหลือ10หมุน8หมุน7หมุนเอาขอปิดเทอร์โบนิดนึง แม่
Hoak, kini kau terciduk.
ยังไงอะเนี่ย มาแล้วไว้
Hoak.
ยังไงเลยโอ้โหไม่เลยแล้วอุ้ยขออีกขออีกแหมโลภมากจังเลยนะคะคุณแม่โอ้โหมาโค้ดลับของคุณแม่นะมาตินี่นะมาตินี่นะมาจอดดิ โอ้ไม่จอดนะโอ้โหยังได้แค่4ตัวแต่ก็ยังได้หมุนฟรี10หมุนนะลูกนะไปจ้ะ มาตินี่มาตินี่นะจ๊ะโค้ดลับของแม่เอาไปเล่นเกมในกลุ่มแม่นะอย่าลืมนะจ๊ะใครที่เข้ามาครั้งแรกกดสั่นกระดิ่งแล้วก็กดติดตามคุณแม่นะจ๊ะจะได้ดูคุณแม่พี่สเต็ปปั่นเก่งที่สุดในโลกเหมือนกันนะจ๊ะโอ้โหบ้านนี้เก่งทุกคนนะเก่งทุกคนนะมาขอบคุณลูกๆนะขอบคุณแอดมินที่เป็นกำลังใจให้แม่นะขอบคุณหลายๆคนนะที่เข้ามาคอมเมนต์แม่นะจ๊ะโอ้โหหลายลูกเหลือเกินนะตอนนี้มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองแล้วโอ้ยมารับอีก 3,752 บาทโอ้โห ไปจากโค้ดลับได้แล้วนะแล้วก็อย่าลืมนะอย่าลืมจริงๆกดติดตามคุณแม่2ช่อง3ช่องรวมทั้งช่องทอมสล็อตด้วยนะจ๊ะมาจ้ะ เหลืออีก4หมุนอย่างนี้ว่ายังไงโอ้โหลงทุนเท่าไหร่ลงทุน 2,000 ได้มา 6,000 นะงานนี้ไม่งานนี้ตาชาติไม่รอนานแล้วนะมาปั้นทุนไปต่อบ้านตาชาติมาต่อ มาต่อ ไป โอ้โหมาจ้ะ ใช้สูตรนี้นะมา โอ้โห ไปจ้ะสูตร4นี่สวยงามจริงๆนะมาโอ้ 5,152 บาทโอ้โหรับรางวัลไปแล้วนะโอ้โหแม่ก็ลาด้วยคลิปนี้ดีกว่าโอ้ยฟรีนี้ฟรีอีกไหมอ่ะ โอ้โหจบฟรีแล้วฟรีเบิ้ลไหมเบิ้ลโอ้โหเบิ้ลจริงๆโอ้โหขอบคุณนะพระเจ้าจอร์จนะมันยอดมากเลยจ้ะ โอ้โหสูตรนี้ เร่งการเผาผลาญการ burn ของแม่มากเลยแม่ลุ้นนะโอ้โหไปจ้ะ หมาจะวาย3ตัวเต็มหน้าไป มา โอ้โหมาจ้ะมางานนี้จะได้ 20,000 หรือเปล่าลงทุน 2,000 ได้ 20,000 ไหม มาจ้ะ โอ้โหไปจ้ะ ว้ายอาจจะไม่ถึงแล้วนะโอ้โหไปไม่เป็นไร 2,000 ได้ 10,000 นั่นกูก็สวยงามเลยเต็มแก้วจ้ะมา โอ้โหมา 4,000 โอ้โหอาจจะถึงแล้วลูกๆถึงไหม ได้มี 3,452 บาทนะ bet 40 บาทนี่แหละไม่ต้องไปไล่ bet ไกลอะโอ้โหตอนนี้ก็ขึ้นหลักหมื่นแล้วนะโอ้ไปจะเดิน bet แบบนี้นะ สวยงามจริงๆนะโอ้ไปไม่ถึง 20,000 นะลูกๆนะไม่เป็นไรนะแค่นี้เราก็โอ้โหเราก็รวยและสวยที่สุดในโลกแล้วนะโอ้โหลูกๆนะโอ้โหไปจ้ะ อ่ะแม่ก็ขออำลาไปแค่นี้นะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้แม่ด้วยนะจ๊ะกูไปถอนก่อนนะจ๊ะอ่ะ I love you นะจ๊ะอย่าลืมนะจ๊ะเข้ากลุ่มแม่กดลิงก์ที่แม่ปักไว้เลยจ้าบ๊ายบายจ้ะ